จะแต่งงานทั้งทีต้องใช้เวลาเป็นปีเลยเหรอ วันแต่งงานถือเป็นวันพิเศษที่สุดในชีวิต เพราะถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของชีวิตคู่ ใครๆก็อยากให้งานออกมาดีที่สุด สมบูรณ์แบบที่สุด แต่การแต่งงานที่ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด ก็ต้องมาจากการวางแผนเตรียมงานแต่งงานที่ดีอีกด้วย ซึ่งต้องเตรียมล่วงหน้ากันเป็นปี หรือบางคู่อาจจะมากกว่านั้น ในการจัดงานแต่งงานนั้น หลังจากที่ได้ฤกษ์แต่งงานมาแล้ว ลำดับถัดไปคือการรวบรวมรายชื่อแขก หาสถานที่ในการจัดงาน และ Wedding Organize สองอย่างนี้ควรหาตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะการใช้บริการ Wedding Organize จำเป็นต้องใช้เวลาในการเตรียมการ ตั้งแต่เลือกรูปแบบทีมงาน รวบรวมทีมงาน อุปกรณ์ต่างๆ ดูแลและแก้ไขในส่วนของสถานที่ภายในงาน ให้ตรงตามคอนเซปต์ เพื่อให้งานแต่งงานออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด และบ่าวสาวเองก็จะได้มีเวลาเตรียมตัวนอกเหนือจากการจัดงาน เช่น หาชุดแต่งงาน รองเท้า เครื่องประดับ การเลือกชุดแต่งงาน บางคนเช่า บางคนสั่งตัดชุดใหม่ ก็จะใช้เวลานานพอสมควร ดังนั้นควรเลือกก่อนวันงานอย่างน้อย สาม เดือน เผื่อมีอะไรผิดพลาดจะได้แก้ไขได้ทัน หาช่างถ่ายภาพ ช่างแต่งหน้า วิดีโอ presentation ก่อนวันงาน Pre-wedding เพราะการถ่ายแต่ละครั้งต้องมีการเตรียมทีมงาน เตรียม location หลังจากถ่ายเสร็จก็ต้องมีการแต่งรูปออกมาให้สมบูรณ์แบบที่สุด ในส่วนของการถ่ายภาพอัดกรอบ เพื่อที่เอาไว้ใช้เวลาในการจัดงานแต่งงาน อย่างน้อยต้องใช้ระยะเวลา หนึ่ง เดือน เตรียมการ์ดแต่งงาน เตรียมของชำร่วย เตรียมของรับไหว้ การแจกการ์ดแต่งงานก็ควรจะแจกอย่างน้อย หนึ่ง เดือนก่อนงาน มีเวลาน้อยก็สามารถจัดงานแต่งงานได้เหมือนกัน แต่บางครั้งสิ่งที่บ่าวสาวต้องการอาจจะไม่ได้ตรงตามความต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะของบางอย่างต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งผลิตค่อนข้างนาน ยิ่งช่วงงานแต่งงานที่เป็นฤกษ์ดี มักจะมีวันที่ซ้ำกับคนอื่น ดังนั้นควรรีบติดต่อจองสถานที่ หรือ Wedding Organize ที่เล็งไว้ตั้งแต่แรก เพราะถ้าช้าจะทำให้งานแต่งงานในฝันของว่าที่บ่าวสาวเป็นฝันร้ายเลยก็ได้ ถ้าบ่าวสาวมีเวลาในการเตรียมตัวน้อยนะคะ งานก็สามารถจัดได้เหมือนกัน แต่ว่าบางอย่างแล้ว อย่างเช่น การออกแบบหรือวัสดุที่จะนำมาใช้นะคะ มันต้องใช้ขั้นตอนหรือระยะเวลาในการสั่งผลิต อย่างน้อยก็คือมากกว่า หนึ่ง เดือน แล้วถ้าเกิดเรามีเวลาเตรียมตัวน้อย เราอาจจะต้องหาวัสดุทดแทนบางอย่าง ซึ่งมาใช้ในงานแต่งงาน มันก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยสำหรับว่าที่บ่าวสาวที่มีความต้องการที่อยากจะได้สเปคนั้นเลยนะคะ อันนี้พี่ดวงก็อยากจะฝากเอาไว้ว่า ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณจะต้องแต่งงาน คุณควรจะมีเวลาในการเตรียมตัวก่อนงานแต่งงาน อย่าให้งานแต่งงานของคุณนะคะ รีบเร่งลนจนเกินไปนะคะ จนไม่มีเวลาเตรียมงาน